สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ MSN Channel ใน YouTube ช่วงท่องเที่ยวศิลปะประเพณีวัฒนธรรม พระเครื่องและเครื่องราง วันนี้เดินทางเลียบคลองพระอุดม มาจากวัดสะพานสูงเข้ามาที่วัดโปรดเกษ ซึ่งเป็นวัดเก่าโบราณกาลที่มีรอยพระพุทธบาทที่สำคัญประจำอยู่ในวัด ส่วนศาสนสถานอื่นๆที่มีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราเดินไปรีวิวและชมพร้อมๆกันครับ จุดแรกที่เราเดินเข้ามาคือศาลาซึ่งก็ค่อนข้างจะเก่า น่าจะเป็นศาลาอเนกประสงค์ ด้วยความที่ว่ามีพระพุทธรูปเก่าประจำศาลา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามและมองพศที่เขียนติดตรงหน้าซุ้มก็ค่อนข้างจะมีอายุกาลเวลา รวมถึงมีรูปเหมือนจำลองครูบาอาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดโปรดเกษขึ้นมาแนะนำตัวพร้อมกายวาจาใจนอบน้อมกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ภายในบริเวณศาลาอเนกประสงค์แห่งนี้ยังมีตู้สำหรับบูชาวัตถุมงคล ซึ่งท่านใดที่ชื่นชอบสนใจเราก็มารีวิวตู้วัตถุมงคลกันสักหน่อย เดินชมตู้วัตถุมงคลก็เห็นมีความหลากหลายของวัตถุมงคล มีทั้งพระที่คล้ายๆเหมือนแก้ว มีทั้งพระปิดตาและตะกรุดโสรสมหามงคล แต่ที่โดดเด่นก็เห็นจะเป็นพระปิดตารุ่นแรกท่านอาจารย์ขาวหลังนะ ส่วนวัตถุมงคลที่เป็นเหรียญก็เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมลักษณะคล้ายรูปเต่า ท่านใดชื่นชอบก็แวะเวียนกันเข้ามาติดต่อได้ที่ศาลาอเนกประสงค์ ส่วนผู้บรรยายชื่นชอบพระภควัมบดีพิมพ์ปิดตาท่านอาจารย์ขาวรุ่นแรกหลังนะก็จัดมาทั้งหมด 4 องค์ จากตู้วัตถุมงคลเมื่อเดินพ้นประตูศาลาอเนกประสงค์ออกมา เมื่อหันหน้ามาทางคลองพระอุดม เราจะไปทางซ้ายมือซึ่ง เป็นสถานที่ที่กำลังก่อสร้างศาลาครอบรอยพระพุทธบาท พระพุทธบาทสี่รอย ซึ่งก็ค่อนข้างจะหาชมได้ยากยิ่ง และที่วัดโปรดเกษ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนท์นั้นมีพระพุทธบาทสี่รอย ติดตามสืบค้นข้อมูล มีเรื่องกล่าวไว้ว่ารอยพระพุทธบาทจำลองสี่รอย เป็นรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนท์ โดยสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2317 จากรอยพระพุทธบาทจำลองเราเดินข้ามมาอีกฟากฝั่งของบริเวณวัด ไปด้านหน้าพระอุโบสถ เราจะสังเกตเห็นว่ามีเจดีย์อยู่ไร้องค์ เดินผ่านหมู่เจดีย์เข้าไปบริเวณพระอุโบสถ เราจะสังเกตเห็นว่าพระอุโบสถวัดโปรดเกศ เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน เครื่องบนไม้มุงกระเบื้องทรงมอญ รูปทรงกว้างคูณยาวคูณสูง มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก มีพระไรหน้าหลังหน้าบันเป็นตราประจำพระองค์ สมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัย เมื่อครั้งดำรงพระยศกรมหลวงอิศรสุนทร พระนามเดิมเจ้าฟ้าฉิม พระโอรสองค์โต สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก เดินเข้ามาภายในพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปพระประธาน เราก็เจริญพุทธมนต์ถวาย เพื่อน้อมกายวาจาใจระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ จากนั้นเดินออกมาบริเวณด้านนอก และเท่าที่เห็นที่บันทึกภาพให้ชม ซึ่งก็เป็นบริเวณวัดโปรดเกศแบบย่อๆคร่าวๆ สำหรับวันนี้เดินทางมาถึงช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่ สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากวัดโปรดเกศ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ช่วงศิลปะประเพณีวัฒนธรรมและพระเครื่อง